ระวังซื้อบ้านแถมหนี้ค่าส่วนกลางหลักแสน แกเพื่อนฉันอะนางเพิ่งแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีลูก ทีนี้นางก็เลยแบบอยากหาซื้อบ้านใหม่ นางก็เลยตัดสินใจแบบขับรถตระเวนแถวที่ทำงานนาง ทีเนี้ยนางก็ไปเจอบ้านโครงการหนึ่งเป็นแบบโครงการมือสองนะ นางก็เข้าไปดูตัวบ้านกับคนขายอะไรเองอะนางก็โอเคทั้งหมดเว้ยเสร็จแล้วก็ต่อรองราคาอะไรอะได้ราคาถูกกว่าตลาดด้วยนะแก คือราคาตลาดหมู่บ้านเนี้ยจริงๆอะสิบล้านนะ แต่แบบนางได้มาแค่แปดล้านห้าเว้ย ทีเนี้ยนางก็แบบเตรียมเงินอะไรเรียบร้อยจะไปโอนกรรมสิทธิ์ ซึ่งวันนั้นน่ะก็โอนกรรมสิทธิ์กันเรียบร้อยดีแก หลังจากนั้นน่ะเพื่อนฉันก็เลยชวนฉันน่ะไปดูบ้านนางที่โครงการ คือนางอยากอวดแหละว่าแบบเนี้ยหาบ้านมาได้ราคาถูกกว่าตลาดอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไปกับนาง แล้วก็พากันไปที่นิติโครงการ เพราะว่ามันต้องไปลงทะเบียนใช่ไหมว่าเนี่ยนางเป็นเจ้าของคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย พอเจอนิติเว้ย นิติบอกอ้าวคุณมาซื้อบ้านหลังนี้เหรอ บ้านเลขที่เท่านี้เหรอ บ้านหลังเนี้ยมีค่าส่วนกลางอ่ะค้างอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะคะ โอ้แกฉันกับเพื่อนนี่อ้าปากค้างอ่ะ คือแบบว่าเพื่อนก็ถามว่าเอ้ามันไม่ได้มีใบปลอดหนี้หรอของบ้านอะไรอย่างเงี้ย ฉันบอกว่าไม่บ้านมันไม่เหมือนคอนโดนะ คือคอนโดเนี่ยเวลาโอนอ่ะก่อนโอนแกต้องเคลียร์ค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อย แล้วต้องมีใบปลอดหนี้ไปถึงจะโอนกรรมสิทธิ์ได้ แต่บ้านไม่จำเป็นต้องมี แกต้องมาเช็คเองที่นิติบุคคล เพราะฉะนั้นนะต้องเช็คสองอย่างนี้ก่อนโอนกรรมสิทธิ์บ้านมือสอง อย่างแรกเลยนะก็คือค่าส่วนกลางว่าเนี่ยไอ้เจ้าของคนเดิมอ่ะยังมีค้างค่าส่วนกลางค่าใช้จ่ายอะไรที่หมู่บ้านหรือเปล่า ไม่งั้นหนี้นั้นอ่ะมันก็ตกกลายไปเป็นของคนซื้อคนใหม่ สองคือค่าน้ำค่าไฟมีค้างหรือเปล่า ดูใบเสร็จล่าสุดเลยว่าเนี่ยจ่ายไปหรือยัง เพราะมีบางเคสอะแกค่าไฟติดเป็นแสนเหมือนกันเว้ย